โอเคนะผมตีผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็พบกับผม The Gamer YT กับ The Gamer YouTube นะครับอ่าวันนี้ก็จะมาแจ้งเรื่องคราชีนะไม่ใช่นะครับ ก็จะมาแจ้งเรื่องว่าใครอยากเข้ากลุ่มไลน์ของผมนะครับ ก็ที่มีชื่อว่าแก๊งเติร์ดคุยกันนะครับ ก็สามารถมาขอ แป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวนี่ครับ ก็ให้ทักผมมาได้เลยนะครับ ก็ตามชื่อช่องผมเลยเนาะ ไอ ดี ก็พิมพ์เล็กนะครับ ตัวพิมพ์เล็กก็เขียนว่า T H I R D G M E R ขีด Y T นะครับอ่ะก็ให้สามารถทักกันมาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะเขียนไว้ ใต้คลิปด้วยเนาะนะครับ อืม ก็สามารถทักกันมาได้เลยนะครับ อ่ะก็อะไรประมาณนี้เนาะไม่มีอะไรมากจะมาแจ้งเรื่องแค่นี้ก็ ผมก็เหงาไงอยากหาคนคุยด้วยนะครับ ก็มีเขียนว่าแก๊งเตยคุยกันนะครับ ก็มีสมาชิกอยู่แค่สิบเอ็ดคนนะครับ ตอนนี้นะ นะครับนะครับ นี่ครับคนนี้น่ารักไหม เดี๋ยวเพิ่งคนนี้ นี่เราเล่นครับ มีน้อยอะไรของพี่เขานะครับ ก็ไม่ต้องมาสนใจนะก็เป็นแก๊งเตยคุยกันนะครับ อืม ก็ฝากด้วยนะครับ สามารถมาขอผมเป็นเพื่อนได้นะครับ แล้วผมก็จะรับเข้ากลุ่มเลยนะครับ ก็ทักผมมาว่าอยากเข้ากลุ่มนะ ใครจะทักเป็นเพื่อนก็ได้นะครับอ่ะก็ไม่ว่าอะไรกันนะครับ ก็มาแจ้งเรื่องแค่นี้แหละสัตว์ ถ้าชอบคลิปผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะ